ไหนตีบวกหน่อยสิ เฮ้ย ไหนขอตีอีกทีหน่อยสิ เฮ้ย ตีบวกติดง่ายๆแบบนี้ รับรองเลยว่าเติมเงินกับเจ๊น้ำไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำนะครับ และนอกจากนี้นะก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะครับ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนนทวิดีโอนะครับ ก็ patch ล่าสุดของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ครบรอบ หนึ่งจุดห้า ปีก็เรียกได้ว่ามีอะไรใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย ใครเดินผ่านวะ ใครเดินผ่านวะ อ่ะ อันแรกก็คือ แจกเยอะมากเนี่ยคือขนนกหินตีบวกเนาะ อันนี้เซิร์ฟไต้หวันนะแบบโอ้โหแจกหนักมาก เซนีแสนหนึ่งเพชรฟ้าห้าร้อยนะครับ ขออนุญาตรับก่อนนะครับ อันนี้คืออย่างแรกเลยที่ค่อนข้างประทับใจ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของแพ็คเด้งนะ แพ็คเด้งเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือเขามีสัตว์ขี่มาให้ซื้อนะครับ สัตว์ขี่ตัวนี้นะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูสักนิดนึงนะครับ ก็คือจะเป็นกระเช้าเนาะ แล้วก็ลอยได้นะครับ มีนกดงนกดำอะไรอย่างนี้นะครับ คุณสมบัติของมันนะฮะ อ่ะไปชมกัน อินบวกสี่ Max เอช พี บวก สองจุดห้า skill cooldown ลบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ P damage M damage อย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้นั่งได้ สองคน แล้วก็มีลูกเล่นในอาชาอาชาอาชาอาฮาโอ้โห เต้นไม่กลัวหล่นเลยนะอาชาเป็นไงล่ะ อ่ะ ต่อมาก็เป็น polling deck นะ polling deck ก็เรียกว่าเหมือนเป็นหวยเหมือนกันเนาะ เราก็ไปหาอันนี้มานะครับ พอได้อันนี้มาเนี่ยก็มาสุ่มเนาะ ก็จะมีโอกาสได้เอ่อเหมือนเดิมนะ ก็จะมีรางวัลใหญ่คือโซฮีนะครับ ก็คือจะได้เหรียญแมวเนาะตามจำนวนตรงนี้นะครับ แล้วก็หารกับจำนวนคนข้างล่างเนาะ แถวบนคือของเรานะ อันนี้ผมยังไม่ได้หมุนนะครับ ข้างล่างคือมีคนได้ไปแล้วอย่างเงี้ย อันนี้คือแจ็คพอตยังไม่แตกนั่นเองนะครับ รางวัลที่สอง รางวัลที่หนึ่งเนี่ยยังไม่แตกนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้นะ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ อลิสก็คือเกลือนั่นเอง แต่ก็ได้แมวคืนมานิดหน่อยนะ มันก็จะหาจากข้างบนนั่นเอง แล้วก็ของรางวัลที่มีโอกาสสุ่มได้เนาะ ก็จะมีแบบรูนแดงเนาะ ก็จะได้สามอันนี้ นี่มีอิมเพลด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็น การ์ดม่วงใหม่นะ เดี๋ยวผมรีวิวทีเดียวเลยแล้วกันนะ อันนี้ให้ดูกิจกรรมก่อน อันนี้ก็จะเป็นการ์ดม่วงใหม่เช่นเดียวกันนะ แล้วก็จะมีเลือกรูนทองได้ มีอันนี้เอาไว้สะสมไปแลกการ์ดประดับม่วง หรือ costume ม่วง ส่วนนี้ก็จะเป็นหินตีบวก แล้วก็มีออฟแมวให้เลือกด้วย ต่อมาก็เป็นกิจกรรม หนึ่งจุดห้า ปี อันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับตอนคริสต์มาสเนาะ จะมีเป็นแข่งกวางแล้วก็ไปลุ้นได้ แข่งกวางตัวไหนครับ เออกวางตัวไหนเข้าวงเข้าวินอะไรต่างๆเนาะ อันนี้น่าจะเคยเล่นกันแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น หวยเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นหวยอีกแล้วนะครับ เนี่ยสมมุติว่าเราทำ quest เนาะ มันจะมี quest ให้ทำวันหนึ่งทำสาม quest นะครับ พอรับ quest มาปุ๊บนี่เราก็จะได้ ตั๋วมาหนึ่งใบนะซึ่งตั๋วเนี่ยก็จะเอาไปลุ้นรางวัลอย่างเช่นผมได้เลขมาเนาะตั๋วหนึ่งใบเนี่ยผมก็มีโอกาสลุ้นรางวัลนะครับก็จับรางวัลตอนอันนี้คือสี่ทุ่มใช่ไหมมันก็จับรางวัลนะครับก็จะมี ตั๋วกาชาสิบใบนะครับหินเอ่อไม่ใช่สิอันนี้เป็นค้อนกระสิวอันนี้เป็นหินออฟแมวอันนี้เอ่อเป็นแฟชั่นนี่เห็นไหมโหแฟชั่นแบบเท่มากเดี๋ยวแฟชั่นเอ่อค่อยมาลงดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเอ่อแล้วก็เป็นรางวัลใหญ่คือแปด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 แมวนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นหวยอีกแล้วนะ ต่อมาก็เป็นยิงหมาก็คือจะมีลูกบอลเนี่ยเราทำทำทำ quest มาได้ลูกบอลใช่ไหมก็เอาบอลมายิงหมาพอยิงหมาเนี่ยก็มีโอกาสได้ของรางวัลนะครับตามนี้เลยตึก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 นี่อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ แพ็กสุ่มการ์ดนะมีโอกาสได้การ์ดม่วงด้วยนะครับแต่การ์ดม่วงใหม่ไม่ได้นะได้การ์ดม่วงของเดิมนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ของรางวัลทั่วไปนะนี่คือรางวัลสีฟ้า อ่าพอมาสีม่วง ของรางวัลก็ดีขึ้นมาหน่อยนะมีเน็กซงเน็กซัส นะครับ แล้วก็สีส้ม สีส้มเนี่ยก็ของรางวัลก็ดีขึ้นมาเนาะมี สามพัน แมวด้วยนะ แล้วก็รางวัลก็จะมีอันนี้คือรางวัลส่วนตัวถ้าเราทำแต้มถึงเห็นไหม ก็จะมีโอกาสเนี่ยได้รุนดงรุนแดงอะไรด้วยนะครับจะมี Frozen World ให้ด้วยมี Oblivion นะครับเออแล้วก็มีอันนี้อันนี้อันนี้เอาไว้ เอ่อรู้สึกจะหาออฟในส่วนของ ประดับนะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้ของเรายังไม่เข้านะรอแมวเข้าก่อน นี่อันนี้ก็เป็นเอ่อ เลือกยานพาหนะได้นะครับสำหรับ สองแสน แต้มนี่คุณก็เลือกสัตว์ขี่ได้เลยนะครับว่าจะเอาไหนอันไหนยังไม่มีก็เลือกได้นะหอยทากเหรอหอยทากเหมือนไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มีนะฮะ หอยทากไม่มี อืม มันเป็นถาวรนะไม่มีเวลานับถอยหลังบอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัพโอ้รูปปั้นแดงเลยนะครับที่แปดแสน เนาะอันนี้คือเลือกรูนได้กรณีที่ได้ล้านแปดนะ แล้วก็จะเป็นของกิลเนาะเนี่ยกิลก็จะได้พวกนี้ไป รางวัลกิลรางวัลอะไรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อพวก อันนี้น่าจะเป็น top ป่ะ อ่ะอันนี้ก็คือ ranking ของคะแนนนะคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับก็จะได้อันนี้เป็น หมวกนะครับ หมวกอันนี้เนี่ยก็เป็นหมวกเขาบอกว่าต้นไม้สวรรค์เออเป็นหมวกต้นไม้สวรรค์นะครับ P def สิบหก M def สิบสอง P A D K M A D K สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเยอะนะ แล้วก็ skill damage บวก หกเปอร์เซ็นต์ Move Speed บวก หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เวลาคุณโจมตีเนี่ยมันจะสุ่ม buff หนึ่งอันนะครับระหว่างนะฮะหนึ่งคือ เอ่อได้ Damage Reduction นะ Damage Reduction จากทุกขนาดเนาะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หรือเป็น Damage Bonus โจมตีทุกขนาดนะครับแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ Move Speed บวก แปด แล้วก็เอ่อ All Stat บวก สิบสอง คือมันสุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ buff นี้จะอยู่ได้เอ่อสิบ วิ นะครับแล้วก็มี cooldown หก วิเนาะอ๋ออันนี้มีได้ max ได้โล่เท่ากับ Max เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอันนี้นะส่วนที่สองที่สามก็คล้ายๆกันแต่ว่าคุณสมบัติก็ลองลงมา พี ดี เค เอ็ม พี ดี เค ก็เหลือแปดเนาะ Skill Damage อันนี้ก็จากหกเหลือห้า Move Speed จากหกเหลือห้าแล้วก็อันนี้ก็คือลดลงมาตามนี้นะผมขอไม่ ลง detail แล้วกันนะครับ ก็ส่วนนี้ก็คืออันดับสี่ถึงสิบก็ได้เหมือนกันแต่ว่า status ก็ลงลงมา พี ดี เค เอ็ม พี ดี เค ก็เหลือเจ็ดเนาะ เอ่อ Skill Damage ก็เหลือห้า Move Speed เหลือห้า แล้วพวกนี้ก็ ลดลงมานะครับพวก buff ต่างๆคุณสมบัติก็ลงมา สิบเอ็ดถึงสิบห้า ก็เหมือนกันนะครับคุณสมบัติก็ลดลงมาเหลือตามนี้เลยนะครับ พี ที เอ็ม พี เค ก็เหลือห้านะครับสำหรับ top ห้าสิบเนาะ จะให้ดูสักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงจึงนี่ครับ หมวกต้นไม้สวรรค์นะฮะเป็นไงเท่ไหม ส่วน ห้าสิบถึงสองร้อย อันดับนี้ก็จะได้เป็นพวกกรอบลงกรอบรูปอะไรแทนเนาะโอ้เท่เหมือนกันนะรูปเท่นะเออเป็นรูปแบบ ตัวละครเราอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเลือกรูนทองได้นะครับอันนี้ก็กิจกรรมยิงหมาประมาณนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น quest เนาะเนี่ยโอ้ quest แบบเยอะมากคุณดูดิ โอ้แบบแจกเยอะมากเลยจึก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 นี่โอ้โห ก็ คุ้มอ่ะต้องทำอ่ะนะฮะโอ้โหนี่แค่ อยากหินตีบวกอ่ะ หินตีบวกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดก้อนเลยอ่ะเยอะมาก นะ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกบันทึกเรื่องราวต่างๆเนาะว่า หนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเรามีสถิติอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่จะเป็นร้านเนาะที่เราได้จาก เอ่อพวกทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับก็จะได้เหรียญมาแลกของนะอันนี้ก็จะมีเอ่อเป็นแลกการ์ดม่วงตรงนี้ได้นะฮะ นี่แล้วก็เอ่อแลก เอาลูกบอลสีไปยิงหมามียศนะครับมีอันนี้ไปลุ้น polling deck ได้ ตั๋วสุ่มการ์ดสุ่มกาชาเฟืองรูปปั้นหินตีบวกหินกันแตกออฟแมวเนาะมีเยอะเหมือนกันเนี่ยมีขนนกนะครับมีประมาณนี้นะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของการ์ดม่วงเลยแล้วกันนะครับการ์ดม่วงใหม่นะอ่ะมาเริ่มกันทีละใบเลยนะฮะ เริ่มที่อันนี้ก่อนนะ อันนี้คือของเดิมเนาะของเดิมคือบวกโจมตี formless นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอัพเนาะห้าดาว อัพสามดาวอัพสามดาวนะครับก็จะได้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นของม่วงนี่คือสตาร์ทมาเนี่ยก็คือว่า โจมตี formless แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็บวก พี เอ ดี เค เอ็ม พี ดี เค ยี่สิบ และถ้าอัพ ครบสามดาวเนี่ยก็จะได้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โหตีแบบเผา formless แบบจุกๆเลย นะใบต่อไป อ่ะก็คือของเดิมมัน ยี่สิบ เนาะอันนี้ก็คือโจมตีอ่า monster เผ่า Holy นะครับธาตุ Holy นะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเดิม ยี่สิบ เป็น สามสิบนะแล้วก็ถ้าอัพสามดาวได้ก็กลายเป็น ห้าสิบ เปอร์เลย แล้วก็บวก พี เอ ที เค เอ็ม ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะต่อมาก็เป็น Goblin เป็นเผ่า Brute นะโจมตีเผ่า Brute แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพสามดาวก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ พี เอ ที เอ็ม ที เค อย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ เฉยๆ ไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เออ อ่ะอันนี้นะครับคอนูตัสของเดิมเนี่ยเป็นการ์ดฟ้าบวกเลือด สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็กันเกราะแตก ถ้าอัพเอ่อดาวเนาะก็ได้ P Def M Def นะ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือด สองเปอร์เซ็นต์พอเป็นการ์ดม่วง พอเป็นการ์ดม่วงเนี่ยเจ้าคอนูตัสเนี่ยก็คือจะให้เลือดเป็น หกเปอร์เซ็นต์เนาะการเกราะแตกเหมือนเดิมแล้วก็ได้ P Def กับ M Defense เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าอัพ สามดาวเนาะได้ P Defense กับ M Defense เนี่ย P Def M Def เนาะ อย่างละอันนี้ สี่กับหก เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ P Defense M Defense เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็เลือดอีก สี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับซึ่งของเดิมก็คือแค่สองเนาะอันนี้ก็เพิ่มเป็น สี่ ข้างล่างก็เพิ่มเป็น หก เพิ่มมาเท่าตัวหนึ่งเลยนะ ต่อมามังกรม่วงอันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะคือตีเผาก็คือแรงขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ แล้วก็ถ้าอัพสามดาวก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค บวก ยี่สิบ อ่ะต่อมานะครับสโมกกี้ของเดิมก็คือได้มุดเนาะแล้วก็เวลาอัพสามดาวก็จะได้ P damage N damage เอ่อ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าของการ์ดม่วงเนี่ย ก็คือนอกจากจะได้ขุดแล้วเนี่ย ไม่ได้ขุดดิมุด นอก <laughs> จากได้ skill มุดหายตัวแล้วเนี่ยเวลาที่คุณใช้ skill มุดอันนี้เนี่ยนะฮะ คุณจะได้นะครับ พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา ห้า วิ cooldown ห้า วินะครับตัวในข้างหลังเนี่ยผมยังยังงงๆอยู่ว่ามันแปลว่าอะไรแต่ว่าจับใจความได้เหมือนประมาณว่าถ้าเป็นการใช้ skill หายตัวที่มันมาจากการ Copy skill ของ Rogue อ่ะมันจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้เนาะอันนี้ก็ยังงงๆเหมือนกันเพราะว่าจริงๆ Rogue มันก็มี skill หายตัวอยู่แล้วนะอันนี้ผมแปลยังไม่ไม่ชัวร์นะครับอันนี้นะฮะยังงงๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าข้างล่างก็คือบวก P damage M damage นะครับ P damage M damage ก็คืออันนี้รวมกันแล้วก็เป็น สามเปอร์เซ็นต์ป่ะ สามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเออของเดิมมันให้แค่ หนึ่งจุดห้า ก็คือเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับจากอันนี้นะฮะการ์ดม่วง ต่อมาเป็น Lightword นะครับของเดิมบวก int หนึ่งแล้วก็ heal แรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์เนาะก็พออัพสามดาวได้ heal แรงขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ int บวกสอง พอมาเป็นการ์ดม่วง int ก็เพิ่มเป็นสามแล้วก็ได้รับ heal แรงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ heal แรงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าอัพสามดาวก็จะได้เอ่อเพิ่มอย่างละ สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้ int เป็นบวกสามนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดหมีม่วงการ์ดหมีม่วงของเดิมบวก VIT สองกันไฟสิบเอ่อถ้าสามดาวได้กันไฟอีกห้า VIT บวกสอง ของการ์ดม่วงก็ VIT เป็นห้ากันไฟเป็นสิบห้า แล้วก็ VIT อันนี้ก็คือเป็นบวกห้าแล้วก็ถ้าอัพสามดาวนี้ได้กันไฟเพิ่มอีกสิบเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว้าว กันไฟเยอะมาก ต่อมาเป็น Giant Hornet นะกันลมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกวิทสอง แล้วก็อัพสามดาวได้อีกห้าเนาะของม่วงก็คือจะเป็นบวกเอ่อ วิทห้ากันลมเป็นสิบห้าอัพสามดาวได้เพิ่มอีกสิบเป็นยี่สิบห้าแล้วก็อันนี้เป็นวิทบวกห้าเช่นเดียวกัน อ่ะต่อมาจะพูดถึงการอัลบั้มใหม่แต่ว่าเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าพอ patch เกาะแมวเข้ามาอาชีพแมวเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี quest ให้ทำ quest ต่างๆจะได้ดาวอันนี้ดาวอันนี้สามารถเอามาซื้อการ์ดอันนี้ได้แล้วการ์ดพวกนี้เนี่ยสามารถเอามาทำเป็นการ์ดอัลบั้มเซตใหม่ได้อ่ะมาดูกันนะครับ อ่ะเซตแรกนะครับก็คือเอาการ์ดที่เราซื้อในร้านดาวเมื่อกี้นะฮะห้าใบก็จะเพิ่ม ถ้าเกิดว่า Active นะก็คือจะได้ พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค บวก ยี่สิบห้านะฮะก็คือถ้ายิ่งอัพดาวก็สูงสุดได้ถึง สี่สิบ เลยที่ สาม ดาวนะครับส่วนฝากอันนี้ได้เป็น เอช พี นะครับได้เลือดเนาะ ก็ถ้า สาม ดาวก็ได้ร้อยหนึ่งเลยนะครับ ต่อมานี่ก็เป็นเซตที่เอ่อมีเห็นไหม Alligator ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีมอนใหม่นะเป็นฮาร์ปี้กับมังกรแดงนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะฮะนี่เป็นฮาร์ปี้อันนี้อันนี้เป็นมังกรแดงอันนี้นะฮะ ฉะนั้น ถ้าเราได้มาเก็บไว้เนาะเมดูซ่าด้วยนะแล้วก็ ตัวนี้นะครับ เก็บเอาไว้นะครับคุณสมบัติก็คือ ถ้า Active นะครับหรือว่าเปิดใช้งานเนี่ยก็จะได้ลด damage จาก skill นะครับสูงสุดนะครับถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยที่ สาม ดาวเนาะแต่ถ้าฝากการ์ดเปล่าๆก็ได้ลด damage จาก skill สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝากอันนี้ก็คือได้เป็นเลือดเหมือนเดิม อ่าแล้วการ์ดอัลบั้มเซตสีฟ้าเนาะการ์ดฟ้านะครับเซตสุดท้ายที่เพิ่มมาใหม่นะครับก็จะเป็นเซตนี้อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่แซนแมนนะอันนี้จะเป็นการ์ดมอนใหม่นะครับรูปร่างหน้าตาคล้ายแซนแมนแต่ไม่ใช่นะครับเป็นการ์ดฟ้านะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจึ๊บนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคุกกี้แดงนะครับอันนี้ก็เป็นโจ๊กเกอร์นะฮะส่วนอันนี้ก็คือเป็นที่อยู่เมืองหิมะนะฮะเป็นโพลิงที่อยู่เมืองหิมะเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นกิ้งก่านะผมว่าใครไปฟาร์มเคก็ น่าจะมี drop ๆบ้างแหละนะครับก็อันนี้อย่าเพิ่งขายเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้กับกิ้งก่านะครับเดี๋ยวมาทำเซตใหม่ได้คุณสมบัตินะครับถ้า Active นะ All Skill Damage นะครับแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแต่ว่าถ้า สาม ดาวก็คือได้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนถ้าในเรื่องของการฝากก็อันนี้จะได้เป็น พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค นะครับถ้า สาม ดาวก็ได้บวก ยี่สิบเจ็ด นะครับต่อไปเป็นการ์ดม่วง การ์ดม่วงมีเพิ่มมา สอง เซตก็คือเป็นเซตนี้ เซตนี้ก็จะประกอบไปด้วยเนาะ เอ่อเดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ดูไม่ได้ด้วยมันเป็นพิทแมนอะ มันเป็นพิทแมนแล้วก็เป็นไอแมงป่องไฟมอนใหม่นะครับนี่เป็นค้างคาวไฟใหม่แล้วก็เป็นอันนี้อันนี้รู้สึกจะมีแล้วเนาะไอ้เจ้า นักเลงอันนี้นะฮะ เอ่อถ้า Active เนาะ เวลาที่คุณใช้ skill นะคุณจะได้ buff skill damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ cooldown ยี่สิบหก วิ อยู่ได้ เจ็ด วิ buff นี้อยู่ได้ เจ็ด วินะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำเอ่อสามดาวเลยเนาะก็จะเพิ่มขึ้นเป็น skill damage สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ cooldown เท่าเดิม ยี่สิบหก แล้วก็ระยะเวลาอยู่ได้ เจ็ด วิเหมือนเดิมนะยิ่งอัพดาวก็ยิ่งได้ skill damage เพิ่มเติมนั่นเอง ต่อมาข้างล่างก็เป็นอ่าฮาร์ปี้เนาะเมดูซ่าเอ่อ golem ไฟ แล้วก็อันนี้เป็นมอนใหม่หมูไฟนะถ้า Active นะครับถ้า Active คือกดใช้งานเนี่ยก็จะได้นะครับเอ่อจะเริ่มแปลยังไงดี คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ามันมีเอ่อ buff ที่ได้จากการอัลบั้มนะที่เป็นเอ่อ Fortify อันนี้นะครับ จะได้ทุกๆหนึ่ง stack เนี่ยมันจะได้ P damage M damage reduct สองเปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า ในการต่อสู้นะครับ ทุกๆ ยี่สิบหก วินะคุณต่อสู้ไป ยี่สิบหก วินะคุณจะได้ buff ไอ้ Fortify อันนี้เนี่ยนะฮะที่เพิ่ม P damage กับ M damage reduction อย่างละ สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยห้า stack เลยก็คือเป็น สิบ เลยถูกไหมฮะห้า stack เลยนะครับและยังลด damage นะครับที่ได้รับอีก สี่เปอร์เซ็นต์นะลดแบบลด damage แบบตรงๆเลย สี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็จะอยู่ได้ เจ็ด วิเออ buff อันนี้จะอยู่ได้ เจ็ด วิอ่าทีนี้เอ่อถ้าเกิดว่าอัพสามดาวเนี่ยก็ไอ้ข้างหน้าเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าตัวที่ลด damage เนี่ยจะเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้ก็อย่างถึกอะบอกเลยว่าเซตนี้อย่างถึกเลยนะครับเอออันนี้เซตนี้อย่างถึกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เอ้ยเล็งว่าจะเอาเซตนี้นะก็อาจจะต้องหาเมดูซ่านะที่เป็นการ mini boss เนี่ยนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับ mini boss เหมือนกันเนาะหาเตรียมไว้นะครับพอ patch ไปมาก็หา mini boss อันนี้เป็น mini boss เหมือนกันนะถ้าที่รู้นะฮะ mini boss ฮาร์ปี้กับไอ้เจ้าอันนี้เนาะหมูไฟรู้สึกจะเป็น mini boss นะเดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่งอ่าฮาร์ปี้เป็น mini boss แต่ว่าไอ้เจ้าหมูไฟอันนี้ไม่ได้เป็น mini boss นะครับเป็น monster ธรรมดาอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฟาร์มได้ละตัดไปหนึ่งใบนะฮะส่วนเซตการ์ดบอสปลอมกับบอสจริงไม่มีเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะฮะไม่มีเพิ่มอะไรอ่ะต่อมาก็เป็นเรื่องของ guild skill ใหม่นะก็จะมี สาม แถวแบบนี้เลยนะครับรวมทั้งหมด สิบสอง skill นะครับโดยจะเน้นไปในเรื่องของการโจมตีเป็นกลุ่มอาชีพเนาะอย่างแรกก็ต้องพูดถึงตัวเนบูล่าก่อนเนาะตัวเนบูล่าเนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็นกรอบประเภทต่างๆ อย่างเช่นตัวแพลตเนี่ยก็จะเป็น Knight Royal Guard นะครับหรือ Crusader แล้วก็พ่อค้าเนาะ Leather ก็คือพวก Ass Rogue Monk นะครับพวก Light ก็คือ Blade Dance แล้วก็ Hunter Alchemist แล้วก็ Cloth ก็คือเป็น Wizard Sage แล้วก็ Priest สายเวทนั่นเองนะครับซึ่งพวกนี้แหละมันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกชุดเกราะตรงนั้นเนาะแบ่งตามประเภทพวกเคาน์เตอร์อาชีพต่างๆนะครับซึ่งที่เป็นรูปดาบก็คือว่าอ่าอย่างเช่นอันนี้คือโจมตีพวก ที่เป็นเกราะ plat เนาะก็คือ Knight Crusader Blacksmith แรงขึ้น อันนี้คือลด damage นะครับที่ได้รับจาก Knight Crusader พ่อค้านะฮะส่วนอันนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็น Light นะอันนี้อันนี้ก็คือจะเป็นพวก Bard Dance นะ Bard Dance แล้วก็ Hunter แล้วก็ Snipe Alchemist นี่พวกนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับโจมตีแรงขึ้นอันนี้ก็คือลด damage เนาะจากพวกนั้นนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นพวก เวทเนาะจาก Priest Sage แล้วก็ Wizard อันนี้คือโจมตีแรงขึ้นอันนี้ก็คือลด damage นะแล้วก็ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเอ่อ leather นะพวกหนังนะครับพวกนักฆ่า Assassin Rogue Monk นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับโจมตี Assassin Rogue Monk แรงขึ้นลด damage จาก Assassin Rogue Monk อย่างนี้นะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเอ่อเคาน์เตอร์อาชีพไป ส่วนด้านล่างนะ ต่อมาก็จะเป็นพวกเอ่อ พี วี พี Ward นะครับ พี วี พี Ward ก็คือที่เป็นหลอดสีขาวเวลาเข้าไปใน map พี วี พี นะก็เหมือนกับเป็นหลอดเลือดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่ง พี วี พี Ward เนี่ยก็จะถูกมาเพิ่มให้อัพตรงนี้ด้วยนะอันแรกเนี่ยคือถ้าผมแปลไม่ผิดนะมันคือ max นะครับ max ของ พี วี พี Ward เนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดร้อย นะครับส่วนอันนี้เนี่ยเพิ่มเอ่อเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ max พี วี พี Ward เนี่ยอีก ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้คือยังไม่ได้อัพนะพออัพมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนอันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นพวก regen เนาะทุกๆวินาทีหรืออะไรแบบนี้เนาะมันจะได้ตัว พี วี พี Ward เนี่ยเพิ่มขึ้นมาหลอดเลือดสีขาวเนี่ย regen ขึ้นมาทุกๆวิได้เพิ่มมา สามสิบสี่ อะไรแบบนี้อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแถวนี้เพราะว่ามัน แปลมาค่อนข้างยากเหมือนกันนะแต่คิดว่าเป็นเป็น regen นะฮะอันต่อไปนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างตรงตัวนะก็คือใน พี วี พี นะครับโจมตีแรงขึ้นส่วนอันนี้ก็คือใน พี วี พี map เนี่ยก็คือได้รับ damage ลดลงนะครับโจมตีกับป้องกันนะครับเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เลยตรงนี้น่าจะคล้ายๆกับอันนี้นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะครับก็คือเนี่ยเป็นคล้ายๆกับ พี วี พี Fertility อันนี้นะครับเนี่ยอันนี้โจมตีใน พี วี พี เนาะอันนี้ก็ลด damage ใน พี วี พี นะครับน่าจะเป็นมันเหมือนอันนี้แล้วรูปมันก็คล้ายๆกันด้วยเห็นไหมดาวยังมีหลักการดาวยังมีหลักการ <laughs> ต่อมานะฮะ อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกขนาดเนาะอันนี้คือเล็กอันนี้คือกลางอันนี้คือใหญ่นะก็คือ โจมตี monster ขนาดเล็กกลางใหญ่แรงขึ้นส่วนข้างล่างก็คือเล็กกลางใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเป็นเอ่อ reduction นะเป็นการลด damage ที่ได้รับจาก monster ขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับก็จะเป็นเรื่องของขนาดสำหรับอันนี้นะ ส่วนอันนี้นะครับแน่นอน ก็เป็นเรื่องของเผ่าหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นโจมตีเผ่าทุกเผ่าที่อยู่ในเกมอ่ะก็คือจะอยู่ในอันนี้อันเดียวเลยนะครับเป็นโจมตีเผ่านะครับแต่ละเผ่าแรงขึ้นแล้วก็ลด damage จากเผ่านะครับลดลงนั่นเองนะส่วนไอที่อัพเนี่ย ผมบอกตรงๆว่าผมก็ยังหาไม่เจอเหมือนกันนะครับว่าอ่ะถ้าอันเนี้ยของเดิมมันก็ใช้แค่อันนี้ถูกไหมที่เป็น guild token แต่อันนี้เนี่ยมันต้องใช้ไอเม็ดอันนี้ด้วยซึ่งเม็ดอันนี้อ่ะไม่รู้ว่าหาได้จากไหนนะเพราะว่ากดตรงนี้เนี่ยมันมาหน้านี้แต่ผมลองสุ่มกาชาแล้วก็ไม่ได้เออไม่รู้ว่า มันมันมัน มันจะมีโอกาสได้ไอเม็ดอันนั้นได้ยังไงนะผมก็ยังหาไม่เจอนะครับแต่เดี๋ยวถ้าเจอจะเอามาบอกให้นะครับก็ติดตามเพจใน Facebook ไว้แล้วกันถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะโพสต์หน้า เพจให้ นะอันนี้ก็คือ หาไม่เจอจริงๆไม่รู้ว่ามาจากไหนเดี๋ยวผมลองนั่งไล่ดูแล้วก็ไม่มีนะส่วนอันนี้แถมแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นชุดแฟร์พิเศษนะครับซึ่งมันก็เป็นโผล่ขึ้นมาตรงนี้ซึ่งใช้ไอใบกาชาทั่วไปสุ่มก็ไม่ได้ด้วยนะต้องใช้ใบอันนี้ซึ่งใบอันนี้เนี่ยคือแจกมาก่อนสิบใบให้สุ่มกันถ้าเกลือก็ไปซื้อเพิ่มเอานะครับใบละหกสิบแมวอย่างนี้เป็นต้นถ้าหมดกิจกรรมแล้วก็แลกคืนได้ใบละร้อยเซนนีอย่างนี้เป็นต้นอ่ะทีนี้มาให้ดู status สักนิดหนึ่งโหมีครบทุกส่วนเลยนะฮะ เอาเริ่มที่ชุดก่อนแล้วกัน พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะเกราะเวทกายภาพอย่างละหก เอ่อ A Attack Speed บวก สามจุดห้า Quick Cast ลบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ All Stat บวก สี่ และเอ่อ P Damage กับ M Damage บวก หก และทุกๆชุดนะฮะที่คุณใส่เซตนี้นะ แต่ละชิ้นจะให้ P Damage แล้วก็ M Damage พิเศษ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณใส่สี่ชิ้น คุณก็จะได้ P Damage เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และก็อันนี้ข้างหน้าบวกหกก็เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ ส่วนบวกสิบแปดอันนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า Damage Bonus to all monster บวก สามเปอร์เซ็นต์ คือโจมตี monster แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า มันไม่ได้บอกว่าคนมีผลหรือเปล่าอันนี้ก็ เดาว่าเป็นเฉพาะมอนเนาะอันนี้อันนี้ก็แอบ แอบแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับเป็นใช้คำว่า all monster นะไม่ได้ระบุว่าเป็นเผ่าเป็นธาตุเป็นขนาดอะไรด้วยมันบอกว่า all monster นะอันนี้ก็น่าจะมีผลกับ monster อย่างเดียวสำหรับบวกสิบแปดตรงนี้ ต่อมาหมวก P def บวกสิบหก M def บวกหก Strength Int บวกสี่ P damage Damage อย่างละ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และอันนี้เป็นตีเผ่าเนาะอันนี้เป็นตีเผ่าอันนี้เป็น P damage อันนี้เป็นตีเผ่า ตีเผ่าแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดว่าคุณใส่เซตนี้ทุกๆชิ้นที่คุณใส่จะ ตีเผ่านะครับแรงขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คืออันนี้ได้สี่ชิ้นก็จะได้ตีเผ่า แรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วบวกข้างบนเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบ P damage บวกสี่ ว้าว ถือใช้ได้เลยนะ อันนี้ ถ้าใส่เป็นเซตอะนะฮะ ต่อมามาดูส่วนอันนี้น่าจะเป็นหลัง P def บวก สิบหก M def บวก สิบ Strength A G อย่างละ สี่ P damage M damage อย่างละ สามจุดห้า P A T K เออบวก P A T K อย่างเดียวนะฮะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ P damage บวก สาม อันนี้ของกายภาพเลย แล้วก็ทุกๆชิ้นเนาะที่ใส่เซตนี้นะครับ คุณจะได้เอ่อ P damage เพิ่มขึ้นอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้า ชิ้นเนาะถ้าใส่ ห้า ชิ้นคุณก็จะได้ P damage อันนี้เพิ่มขึ้นอีก สิบ อันนี้อีก สาม และอันนี้อีก สามจุดห้า สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะโหอันนี้ แอบเยอะเหมือนกันนะแอบเยอะได้ พี ดี เค อีก หนึ่งจุดห้า ด้วยแถมมาสำหรับกายภาพ ต่อมาเอาเป็นอันนี้เป็นปากเนาะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของความถึกนะครับในส่วนของปากก็คือ P def สิบหก M def สิบ เอ่อ Strength บวก ห้า เอ๊ะอันนี้จะวิดวิดบวก ห้า นะครับ แล้วก็ P A T K M D K อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ P damage M damage reduction สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มเอ่อลด damage จาก skill นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ และทุกๆชิ้นนะครับที่คุณใส่เซตนี้เนี่ยแต่ละชิ้นจะเพิ่มนะครับ เอ่อ damage ที่ได้รับจาก skill ลดลงเนี่ย damage reduction เนี่ย หนึ่งจุดห้า สูงสุดไม่เกิน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือว่าใส่สี่ชิ้นก็คือได้ max ละของ เอ่อลด damage จาก skill หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้สมมติได้ หก อันนี้ หก เป็นเท่าไหร่ โอ้ลด damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี P damage reduction อีกตรงนี้นะ อย่างถึกเลยนะ เป็นการ ลด damage จาก skill แบบ เยอะมาก เยอะมากจริง แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นหน้า อ่ะส่วนนั้นก็จะเป็นเวทบ้างนะครับ P def สิบหก M def หก นะครับ Int กับ Dex อย่างละ สี่ P damage A damage สามจุดห้า อันนี้บวก M A D K หนึ่งจุดห้า นะก็จะสลับกับไอ้ส่วนหลังเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ได้ M damage สามเปอร์เซ็นต์ และทุกๆชิ้นที่คุณใส่เซตนี้จะได้ M damage พิเศษเพิ่มขึ้นอย่างละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้นสูงสุดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือใส่ครบ ห้า ชิ้นก็ได้ M damage ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ อันนี้ได้อีก สาม แล้วเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วข้างบน สิบหกจุดห้า เป็นไงสำหรับสายเวทอันนี้นะครับ ก็ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะสำหรับเซตนี้แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะบังคับให้ใส่เป็นเซต อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครไหวไม่สามารถที่จะ redeem คือแบบ กดไปแล้วก็ได้เหรียญแล้วเอามาแลกไม่มีด้วยคุณต้องสุ่มจนกว่าจะได้ เออคุณต้องสุ่มจนกว่าจะได้เนี่ยโอกาสคุณดูดิ ศูนย์จุดสี่ อย่างเงี้ยชุดนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็โอ้โหโอกาสออกน้อยเนาะที่เหลือก็เป็นเกลือหมดเลยนะผมลองสุ่มดูไหมเอาไหมสักเก้าชิ้นนะครับก่อนจะลากันไปจบคลิปแบบ สวยๆจัดไปหนึ่งที่นะฮะโชะนะฮะ โชะ ออกไหม ไม่ออกนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องมีอยู่จริงนะครับ ออกไหมเชื่อ เห็นเป็นม่วงนะฮะ เดี๋ยวเราดูสีตรงนี้ได้ไหมสีอะไร เฮ้ยโอ้โหเกลืออย่างนี้ครับ กดข้ามเลยโชะโอ้โหเหลือสามสุดท้ายนะครับได้ไหมโอ้ยโอ้โหยังคงเกลืออยู่นะครับผมโอ้โหสีม่วงมาแล้วอันเนี้ยสุดท้ายอ้าเกลือแล้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ